วันนี้เราเสนอเมนูปลานึ่งซีอิ๊ว
ขอชมปลาหน่อยนะครับ เด็กดีนะเด็กดี
ทำไมครับ
ชมปลา อันนี้น่าจะเป็นสไตล์คล้ายๆกับพิมเมไดนะครับ ปลาสีแดงเนี่ยตอนนี้เมืองไทยมีราคามากหายาก ส่วนใหญ่มาก ทะเลน้ำลึก
แค่คนบางแค
สดครับเนี่ยได้กลิ่นอายของท้องทะเลมัลดีฟเลยนะครับ
เหมือนเบิร์ด
อืม
เลย พืชตาเดิม
เฮ้ยตัดใจเลยอร่อยกว่าเวเปอร์เยอะเลยนะ
ว้าวพี่บัวนี่ปลาอะไรครับ
นะครับ
บอก story ของปลาชุดนี้หน่อยครับ
ไอ้เหี้ยกูบอกให้เอาถ่านมา ไอ้สัตว์ไอ้เชฟแม่งเอาทรายแดงมา มันอาจจะไม่ใช่ทรายแดง หน้าตามันพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคือปลาอะไร
หน้านี่เหรอ
เฮ้ยมันเหมือนแดงเขี้ยวปะเนี่ย
เฮ้ยแดงเขี้ยวแดงเขี้ยวแดงเขี้ยวปะเนี่ย
เออคล้ายๆแดงเขี้ยวเลยนะ แดงเขี้ยวก่อนก่อนที่ เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยคือมันสามเส้น
วันนี้เราเสนอเมนูปลานึ่งซีอิ๊ว วันนี้เราก็เตรียมเครื่องเสร็จแล้วพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาหั่นปูนะครับปลาครับปลา
อ๋อโอเคครับ
ไอ้เงียบกิ๊บ เชฟโสดนะครับบอกไอจีนะครับออยซามูนะครับเชฟโสดนะครับ ติ๊กต็อกออยซามูนะครับ พื้นที่สื่อนะครับตอนนี้ อืม ไม่รู้ว่าคาวหรือเปล่าครับปลาอะไร ครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้เดาซิเดาซิ ด้วยความเป็นเชฟเดี๋ยวผมจะเดารสชาติเอาเองแล้วกันนะครับ
องค์ประกอบใช้อะไรบ้างเหรอครับเชฟ
ฝาเขียวน้ำมันหอยน้ำตาล แล้วก็มีชูรสแล้วก็ใส่น้ำมันหน่อยนึงครับแล้วนี้เราก็จะใส่เครื่องทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ขึ้นเขียง
ขึ้นช่ายครับ
ไม่ใช่ใครเรียกเอาเลย
ต้นไม้
ต้นหอม
ใส่พริกหน่อยนะครับแล้วเราก็ คนเหรอ จะไปชมปลาไหมครับชมปลาก่อนไหมครับ
ขอชมปลาหน่อยนะครับ เด็กดีนะเด็กดี
ทำไมครับ
ชมปลา
A few moments later.
ถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาแล้ว แทนแทน
แรง ว้าว
คุณแม่คุณแม่จะ
ว้าว
ว้าว
กินไม่ได้นะครับจาก มัลดีฟ เมนูเกะครับนี่เมนูเกะโอ้โห สุดยอดครับสุดยอด ผมขออนุญาตเอาจานมาก่อนนะครับ
เฮ้ย
ทำอะไรครับ
ขออนุญาตเอาซ่อมนะครับ
ผมขออนุญาตวิเคราะห์ก่อนนะครับ
โมลซิ่ง
สดครับนี่ได้กลิ่นอายของท้องทะเลมัลดีฟเลยนะเพราะว่าน้ำทะเลมันจะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันดูจากเนื้อก่อนนะครับ ขาว เนียนนะครับผมดูจาก texture แล้วมันมีความคล้ายคลึงกับปลาสำลี
เหมือนปลาทูปลาสีกุล
อืม เนื้อฉ่ำดี
เนี่ยค่ะพี่
ตอนแรกนึกว่าจะแห้งแล้วก็แน่นกว่านี้เฮ้ยดีว่ะน้ำมึงทำถึงนะเนี่ย เฮ้ยตัดใจได้อร่อยกว่าเวเปอร์เยอะเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นสไตล์คล้ายๆกับกินเมไดนะครับปลาสีแดงเนี่ยตอนนี้เมืองไทยมีราคามากหายากส่วนใหญ่มากทะเลน้ำลึก
แค่คนบางแคคนในเมือง
อืมผมทำถูกต้องครับ
ปลาครับปลาพี่ปลาตาผมแล้วพี่
ลองครับ
เอาแล้ว อืมนี่เลย เมมือตาเบม อืม
อร่อยอ่ะเหมือนไม่มีค่าอะไรเงี้ย